สุริยันจนสิลับขอบฟ้า ฝูงหมู่นกกะแซวเสียง โบกโบยบินคอเคียง บวนดวนคืนบ่อนเคยยัง หวนกับลังบินลิบหลิว สุดสายตาฟ้าย่อนยอน ตะวันลอนลับป่าไม้ สูญสิ้นเสื่อมแสง พระอาทิตย์เศร้าส่องแจ้ง บังเหลี่ยมเสาเสมน ลาตรีแซมดวงดาว เหื่อแขไขฟ้า ดาราแจ้งประกายแยง เยื้องโลกเมยยังย่อย ฮ่ำเพิดหน่วงหนาว สุคันธศาสตร์เสื้อ ม่วนหมู่บุปผา บางพองพากันบาน พำฤดูเดือนแล้ง ย้อนว่าเมยเมยหง ห้วยห้ำโลกลุ่ม พี่น้องเอ๋ย พายโพดให้ พ่อดินซื่นซุ่มอื่น ยามนี้มันหากเป็นยามแล้ง แดงหลวง ฟ้าบ่ส่ง พี่น้องเอ๋ย ฝนบ่ลงหยาดย้อย ใบไม้กะหล่นเหลือง บางพองไฟลวกไหม้ ลามลวกจนตายเมธานีสุด มืดควนคุ้มดาว พฤกษาเสี้ยว ยืนตายกลางแดด คูขวงแห้ง ยามแล้งย้านบ่ยัง บางพองไฟลุกไหม้ ลามลวกจนตายเมธานีสุด มืดควรคุ้มดาว พฤกษาเสี้ยว ยืนตายกลางแดด คูขวงแห้ง ยามแล้งย้านบ่ยัง สิริมาฮอดบั้น ผันเปลี่ยนเวียนถึง พี่น้องเอ๋ย วันที่ 10 มกรา ระงมเสียงผู้ใฝ่ธรรมมาโฮมตั้ง บ่ว่าเหนือกลางใต้ไทยอีสาน ทุกกำฝ่ายทั้งฝั่งขวาและซ้าย หมายมั่นสิพบกัน